โรงเรียน Sukhirin Wittaya ตั้งขึ้นตามความต้องการของชาวนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา โดยรวมกันก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาขึ้นในพื้นที่กิ่งอำเภอสุคิริน อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส โดยทำการเปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 ตั้งชื่อโรงเรียนอย่างเป็นทางการว่า โรงเรียน Sukhirin Wittaya ในปัจจุบันโรงเรียน Sukhirin Wittaya จัดการเรียนการสอนทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลาย โดยจัดแบบสหศึกษาตั้งอยู่ที่ 153 หมู่ 4 ตำบลสุคิริน อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2564 จำนวน 461 คน แบ่งเป็นมัธยมศึกษาตอนต้น 217 คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย 244 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 41 คน โดยมีผู้บริหารจำนวน 2 คน ข้าราชการครูจำนวน 25 คน ครูผู้สอนจำนวน 9 คน บุคลากรอื่นๆจำนวน 5 คน โดยมีนายธินกรชาแท่นดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน Sukhirin Wittaya และนางมาเรียสันเพชุดาดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน Sukhirin Wittaya โรงเรียน Sukhirin Wittaya ได้เข้าร่วมโรงเรียนคุณธรรม สถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ มีกระบวนการขับเคลื่อนโดยใช้หลัก 4+6 โมเดล การขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ โรงเรียน Sukhirin Wittaya ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรม ในปีการศึกษา 2564 ภายใต้ความเป็นพหุวัฒนธรรมของกลุ่มสังคมในท้องถิ่นเป็นหลัก โดยมีการขับเคลื่อน เริ่มจากการอบรมคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจตามหลักและกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม 4+6 โมเดล โดยวิทยากรผู้มากซึ่งประสบการณ์ความรู้ความสามารถจากมูลนิธิยุวพัฒน์ ทางโรงเรียนมีการแต่งตั้งครูแกนนำ จัดอบรมและพัฒนาให้แก่นักเรียนแกนนำ ในรูปแบบออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Google Meet มีนักเรียนสนใจเข้าร่วมเป็นนักเรียนแกนนำจำนวน 146 คน จนได้อัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียนคือ มีวินัย ใฝ่คุณธรรม มีความเป็นผู้นำ มีจิตอาสา ซึ่งสอดคล้องกับคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ความรู้ดี สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เป็นผู้นำรับใช้สังคม การจัดทำโครงงานคุณธรรม โรงเรียน Sukhirin Wittaya จัดทำโครงงานคุณธรรมภายใต้ชื่อโครงงาน ปณิธานความดี ทำความรู้ เริ่มได้ที่ใจเรา โดยใช้รูปแบบ PDCA การขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ของโรงเรียน Sukhirin Wittaya กิจกรรมอบรมนักเรียนแกนนำโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสาวนะ การถวายผ้าไตรสังฆทานและเทียนพรรษา กิจกรรมปฏิบัติธรรมของเด็ก เยาวชนและประชาชนทั่วไปเนื่องในวันสำคัญของชาติและพระมหากษัตริย์ กิจกรรมอาซูรอสัมพันธ์ กิจกรรมสุขิรินจิตอาสาพาชุมชนสะอาด กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมและสังคม การมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชน ผลสำเร็จ การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครอง การรับรางวัลต่างๆของครูนักเรียน ปัจจัยความสำเร็จ ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้บริหารมีการบริหารงานแบบกระจายอำนาจ ครูจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ แนวคิดในการเสริมสร้างคุณธรรมให้ยั่งยืนของโรงเรียน Sukhirin Wittaya 1. โรงเรียนสร้างความเชื่อมั่นโดยจัดกิจกรรมที่เน้นคุณธรรมและจริยธรรมให้เกิดขึ้นกับนักเรียน สามารถเป็นตัวอย่าง เป็นแหล่งเรียนรู้ และสร้างแรงบันดาลใจให้โรงเรียนอื่น ๆ ในพื้นที่ได้นำแนวคิด และแนวทางการพัฒนาโรงเรียนในสังคมพหุวัฒนธรรมให้เกิดคุณภาพกับผู้เรียนอย่างทั่วถึง 2. ครูเป็นครูมืออาชีพ และร่วมกันจัดการเรียนการสอนแบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ผู้เรียนทุกคนมีทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม และทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง